เอานะไหนมาแปดแปด
เดินออกมาแล้ว
เอากลับมาเลยกลับมา
ได้ได้ยินเสียงแป๊ดแป๊ดว่ะ นักนั่งรอแล้ว ลุง
เอากลับมาเลยกลับมาเลย
แป๊ดแป๊ด
สวัสดีค่ะ
หวัดดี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 เชิญนั่งเชิญนั่ง
วันนี้
เรียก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 มามาที่เรียกมามาที่เชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อน
เยี่ยมวิถ่ายวิดีโอถึงบ้านวันนี้
ม่อน
วันก่อนปีใหม่ก็ไปถ่าย
วันก่อนเขาจะเดินถ่ายตอนนี้เรามาถ่าย
เอาเปิดเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
เปิดไฟม่อนเปิดไฟ
เอาถ่ายรูป
โอ้แกจะถ่ายรูป
เอามอนถ่ายรูปดิ
คนนึง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอามาเป็นเชิญนั่ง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  เอาถ่ายรูปดิกำลังถ่ายอยู่ เอา
สวัสดีค่ะ
เอามาเอาถ่ายรูปจนนี้ถ่ายสวัสดีก็ดีนี่กำลังถ่ายอยู่ถ่ายเลยถ่ายหมด ถ่ายอ่าโชคดีโชคดีเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่ง
ไม่ลุกขึ้นเดินเลยน้อง
เชิญนั่ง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 
เดินได้เดินได้เดินได้
ลุงนิดมีโรคประจำตัวอะไรไหมอ่ะ
มีโรคประจำตัวไหมคุณหมอถามผอถาม
นะ
พี่นกนะ
มีโรคประจำ
โรคความดันนะครับ
ความดัน เอายาอยู่
ความดันโลหิตสูง
เอายาอยู่ไหน
อ่ามีโรคอ่า เป็นไตไตไตสามสิบห้า
ไตระยะไหน
เล็กตายก็ได้เลยฮะ
ไตระยะไหน
เออเล็กตายไตระยะไหน
สามสิบห้าสามสามสามบี
สามบี
เอบีเออสามบีสามบี
เอบีสามบี
ซึ่งหมอแนะนำว่าบือมั่งเรื่องไต
นะ
หมอแนะนำว่าผือมั่งเรื่องไต
ก็ไม่แนะนำว่าหรือคำยานี่ก็ไม่ให้กินอะไรมา
มันอายุที่รักษาเลยเลย
บอกว่า
เออ
วันทำแนะนำว่าอยากกินเข้มแล้วก็ไม่
ไม่ไม่รู้อยู่นะ
เรารู้จะเลยว่าอยากกินเข้ม
แต่เราก็กินไหม
กิน
บางบางทีก็กินประกันถ้าเสริมข้างนอกบางทีทำเองกินเอง
ใช่ไหมแต่ทำกินเองแค่ทำอ่ะ
ทำกินเอง
ใจเข้มไหม
นะ
เข้มไหมใส่เข้มไหมเข้มเข้มไหมใส่เข้ม
ผมไม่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 ใส่เกลือที่นิด
อ๋อ
เกลือจะหมักไม่ใส่ใช้น้ำปลาไอ้นั่นโกนโกน
โอ้ยอ๋อ
อะไรที่น้ำปลาดิอะไรเจอ มันหลดมันหลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋
กดไลค์
กดไลค์
มันหลดสี่สิบแต่เริ่มใช้น้ำปลานี่เหลือไม่ใช้
หูครั้งไหนที่ไม่เคยได้ยิน
ข้างข้างซ้าย
ไม่ได้ยินเนาะ
ถ้าปิด เออถ้าปิดแล้วก็ ถ้าปิดครั้งนี้ก็ไม่ได้ยินเลยถ้าปิดครั้งนี้ ถ้าปิดข้างขวาแล้วครั้งนี้ไม่ได้ยินเลยถึงตากำการตาปิด ตาตาปิดข้างซ้ายตาตาข้างขวาแล้วมันมันเป็นดำดำมันก็ไปหลอกตาเลยเดี๋ยวหมอ
หลอกหลอกข้างไหน
นะ
ลอก
หลอกข้างใน ต้องเล็ง
หลอกตาติหมอ
สายสายขวาสายขวา
ไม่รู้เลย
สายขวาไปลอก
ไม่รู้ไม่รู้เราก็ไม่รู้
ลอกสายไหน
แล้วตอนนี้ข้างไหนที่มองไม่ชัด
เต็มแต่ข้างเต็มเล่นไม่จัดเลย
ค่ะ
ข้างขวา
ข้างขวา พี่มอนว่าโรนู่น
นั่นเลยที่มันไปเปิดเพลงดับดับดับ
แกไม่ได้ยิน
โควิดท้ายรวมวันนี้เลยปั๊มรถโทรไม่ได้เลยเราเรียกว่ายาก็ทำไม่ทำไม่ทันเลย
ตอนนี้เดินได้ไหม
เดินได้น้อยน้อยเนี่ยเดินจ่อยเลยเนี่ยเดินไปได้นะฮะ
ตีปลดตีปลดได้เลยไหมอะ
ไอ้ตั้มกับข้าวห้องข้าวไม่ได้แต่
ตีปลดได้เลยไหม
ที่ปลดไม่ได้มันเจ็บเอว
แต่แต่งตัวล้อตลอดเลยนะข้าวบอตลอด
โอ้ยมวกไม่ตอดเลยนะมวกนะ
มวกไม่ทอดเลย
คนไทยมันมีหรอกนี่บอก
อ๋อ
ต้นหมอมา
มาท่านมีมันไม่ได้บอกเราดึกหมดเลยเขา
แต่งตัวหล่อ
ตีมันนงตีมันนงปลาตุ้งนี่แต่งตัวล้ออะไรนี่แต่มันไม่ได้ใช่เสื้อขาบอย
ใส่ข้าวบอยได้เลยครับ
ไม่ทำไมไม่ใส่ชุดครบอ่ะ
ใส่กลับเลย
ไม่ทันเลยกว่าอีเปลี่ยนเลยว่าไม่รู้มาป้าใดวะ
นี่เปลี่ยนเลยไม่รู้ รอรอ
ก็สัญญาเลยว่ามากกับมาก
อะไรวะ
สัญญาว่ามากกับมาก
โอ้ใจเลยนะนั้นแต่ว่านึกว่าเอาชาติหม้อหกแต่หม้อหกครับ
ไอ้มาสองโมง
หม้อ
อสม
เอาหม้อหกกระดอกที่กับบ้านเคไปเลยของหน้าวันนี้
อสมหก
รถถ้าเรียกมันรถชนเดี๋ยววันก่อนเนี่ยถ้ารถไม่ชนหนึ่งเทได้เลยแต่ตรงชนหน้าบ้าน
แต่ใส่แค่ไม่ชนใส่แค่ไม่ชนรถ
คู่
อสม
ใส่ไม่ชนรถร้อนนะ
ชนรถผมเทรถที่ไปเถิดลูกกรอก
น้ำกรอกไข่
มันมองหมดแต่ไหนก็ไม่โดนจนเลยมันก็หนีไปเลยเราผลัดคู่ไปเลย
ถึงใครหยอก
มือหักร่องกลางแขนก็หักร่องกลางไปดักซ้ายอยู่เป็นปีเหมือนกันเลยจากนั้นมาถึงก็เจ็บเอวเลยเจ็บไปเจ็บเอวมันเดินได้ไม่ไกลเดินได้ทั้งนี้ไปตรงนั้นนะ
ธรรมดา
ไปไปไปครัวไปห้องน้ำได้บันไดทำกับข้าวเป็น
มอนไม่ทำนะ
ไม่ก็ว่า
ทำกับใช้เกลือ
มอดมอดใช้เกลือก่อนกูจะได้ไม่ต้องตำก่อนกินไม่ได้
ก็กินไม่ได้แค่นี้นั่น
เนาะต้องทำคนละหม้อเนาะ
เขาเขาเขาทำก็ใช้เกลือก็ใช้เค็มมึงเรา
ก็กินไม่ได้
ก็ทำก็กินไม่ได้ก็ไม่ต้องทำให้ลุงทำเอง
เดี๋ยวถึงว่า
ทำเองอะกูแกงแล้วก็แกงเอง
เวลาแกงได้แกงสองคนแล้วกันน่ะสองหม้อ
ไม่แกว่าไม่ต้องทำแล้วนั่นแกทำเองคอยทำไม่ละแกไม่โดด
เดี๋ยวถึงว่าพี่กินของแกทำไหม
ไม่เลย
ไม่ได้มาเก็บ
เราให้กินข้างนอก
เออกินข้างนอกก็ว่าคอยทำไม่ละกูไม่โดดตัวอันนี้ก็โดดทำเอง
นุกนะ
นุกนะโยนุกนะ
ไม่เกลียดแกนั่น
ไม่เหี่ยวเลยมอน
หืม
หน้าจะตึงตึง
นั่นเลยแกอารมณ์ดีทุกวันนั่งร้องเพลงอยู่
หน้าไม่เหี่ยวเลยนะตึง
ต้องร้องเพลงถึงฮัดนี่ดีสอบฝึกสมองทฤษฎีโครงสร้างวิศวกร
เก้าสิบสามนะ
วิศวกร
จะรู้ว่าตาที่กัน
นี่
วันวันนึงไม่ได้ว่า
ถ้าเป็นยาก็มันอายุแล้ว
อะไร
ว่าของ
ถ้าแกหนังสือก็มันอายุแล้วนี่
ไม่ว่าของที่หมดอายุ
คือตาคือถ้านางเบื่อเบื่อนั้นคือถ้านางเบื่อเบื่อกันนางจิตโครงสร้างเลยอยากต้องการนี่หาหาสมองมันห่วงกู้
ทางไหนเลยเบอร์ปีไหนให้แกมานั่นแบบอยู่เลย
คุณหยองบุกจะทำได้หมดวันนี้
นั่นแน่
เรื่องสมองไม่ต้องกลัวสักแต่ไม่ได้ยิน
นี่คอร์สไซอะไรยังได้เหรอคะ
ว่าปืนนะ
คอร์สไซอะไรอย่างนี้
อ๋อบายบายอยู่เร็วข้อสามสิบข้อสี่สิบข้อเจ็ดสิบห้าแทน สี่ห้าอะไรแทน
พายสอง
แทนสี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งอะไรจำได้เลย
สองพายกำลังสองพายอาเท่าไหร่
นั่นนะ
สองพายอาสองพายอากำลังสอง
ยี่สิบสองส่วนเจ็ด
แกเป็นอะไรกับพี่นาย
หลานกันเลย
พี่นายเป็นร้าน
อืม
ปีนี้แหละก็เนาะเขียนแบบมาถึงผมก็คำนวณส่วนมากก็ของวัดเขาเขาขอกรมศาสนานั้นก็ต้องเขาต้องคำนวณเลยให้เรียบร้อยลงเจอวิศวกรก็เขาจะให้เบียร์หรือว่าคนที่อีกูเบียร์มันทำทำบ้านมันเห็นไหมกูเบียร์ธนาคารก็ต้องทำแบบทำแบบก็ต้องคำนวณให้เลยกันแล้วนั่นก็คิดราคาราคาเลยกันไปเชื่อธนาคารนะกูเบียร์ก็ได้มันสร้างบ้านมาแล้ว
แสดงว่า
เราก็ได้เบี้ยตอนนั้นแล้วตอนที่คำนวณ
แสดงว่าบ้านถิดแกเป็นคนนั้นแหละ
หนังตกลง
พี่นายเป็นคนเขียนแปล
ไม่ต้องจะเถอไหมนะแต่ว่าต้นหมากเดี๋ยวนี้เว็บเพลงนั้นก็มันมีติดโลดมันเพลงมันไอ้ติดโลดมันเก่าเหลวพอโลดไปเหลวถึงปั๊บมันไม่รองรับคือบางทีเราทำแต่เล็กสิบปีก่อนเนาะโปรแกรมมันหลาสมัยเหลวทำไมต้องเอาโปรแกรมไม่เหล่าเลย
ตามก็ได้ใน
เออยูทูบนี่นะ
ยูทูบติดตามได้
ทำอะไรเลยมาก็ถ้าได้ยินจะตอบมาได้
อยากจะบอกอะไรบอก
บอกอะไร
อยากบอกอะไรบอก
บอกอะไร
ให้ลุงนิด
บอกมาเลย
พูด
อืม
อยากบอกอะไรบอกอสมเลยค่ะพวกเรา
บอกเอาสมอเหรอ
บอกบอกทิพ
นี่เลยบอกว่าหน้าเลยบอกหมอติดบอกพอว่าต้องการอะไรเดี๋ยว
เป็นป้อ
ค่ะแล้วก็ทีหลังก็จะรับฟัง
ให้บอกอะไรมั่งมาเหรอ
ค่ะบอกมาเลยอยากบอกอะไร
มั่งคะ
บอกมาก่อนแล้วบอกให้บอกอะไรบอกอะไร
เอาได้บอกกันเนี่ยเรา
อืมบอก
บอก
บอกเลขสี่ตัวตอนเดียว
อะไรนะ
อะไรนะแค่ข้อน้อยหรือว่าอะไรนะ
แกไม่เล่น
แกลนมาเลย
ไม่ได้ยิน
แกไม่
ว่าร้อนได้ยินเลย
แกไม่เล่นสี่ตัวไม่เล่นใช่ไหมสามตัวสี่ตัวไม่เล่นสามตัวสี่ตัวเล่นไหม
อ๋อไอ้นั่นเออเบอร์เบิร์ดด้วยประมาณต้นหมากไม่เล่นนอกจากว่า
แกไม่เล่น
เพ่ห้าปีฟันสักทีถือเล่นทุกนกมันสักสิบบาทเลย
ถูกไหม
ไม่เลยไม่ถูก เห็นว่าควันดีๆนึกว่ากี่ชั่วกับไม้ กี่ฮอกปี เจอเจอไม้ก็คิดไปไปไป เอาเบียร์นั้นแต่ครบมันได้มากกว่าแต่เราเจอเบื่อ ใช่ไหม
ต้องการให้อสม
ก็ลมระหันนี่ก็ลมระหันมากันแล้วคือตัวงวด
ว่าปี
วาดกันอีวาดนั่นอีวาดนั่นเดี๋ยวจับใจมา มันลมติดท้ายดินกับเสือเบอร์มันเสืองวด แปดร้อย
ชัวบลู
งวดหนึ่งแปดร้อยบาทคนกี่ได้เดือนหนึ่งเอากี่งวด
เออ
แต่มาตั้งมา
ไม่ต้องเดือนหรอกค่ะคิดคิดว่าอาทิตย์นึง
เล่ อาทิตย์นึงไม่ได้กี่งวดมันเสือ
ไม่มี
งวด
ไม่มีเว้นเลย
มามาเอากรอกเบื่อแตกมาหากรอกเบื่อแตกเราเลยไปทำไปทำเบอร์ กินพ่อนโซ่
ใช่ใช่ใช่
ไอ้วาด
ล้าน
ใต้ดินมัดอะไรล่ะ
นี่ว่านั่นเหรอ เอาล้านเนี่ยเหรอ
ไอ้วาดลูก
ลูก
ทุน
ลูกราสุนล้านลูกไล่เหนียมล้านใหญ่หนุ่ยนี่
นี่ว่าในล้านเหรอ
เออ
แล้วนี่ก็ได้เจ้าเอื้อนนะเจ้าเอื้อนเนี่ยเป็น ทำทรัพย์งานทรัพย์มัน
อ่า
นั่นเมียมไปแล้วนะบางผัวมัน มันคือถูกงวด อีกงวดหนึ่งแปดร้อยเก้าร้อย
วันหลังแกรับสื่อเลย
ค่อยบุกคือบุก
เออ
มาก็นี่มาก็เทศเบียร์เก่าๆของลุงดิดนี่ป้าไปทำเบอร์กริดมังไรมัง ปลาแหวงมังไรมัง
มันเป็นความสุขของเขา
ความสุขเลยว่าบอนโต๊ก บอนโต๊กก็ปลิกแม่หมูมัดนั้นมันหยุดแล้วนี่ นี่กันเตือนกันบอกว่า
ไม่ว่าอะไร
ว่ากันล้อมกับเบอร์นั่น
ฮะ
เจอได้งวนแค่ห้าร้อย
แต่นี่เขาถูกห้าร้อยก่อนนี้
ก็อองขอโทษด้วยแล้วนี่แหละ
หลักยบไปนี่หลักยบ
ให้เขา
ไอ้นี่หลักยบ
อืม
หลักยบ
ที่นี่แต่งตัวคุมหรือไม่ที่เรามานี่ คุมหรือไม่นี่ที่มานี่ที่เราแต่งตัวแต่งตัวท่านี่
แต่งตัวรอนี่คุมหรือไม่
แต่งตัวตุ่มมือ
คุ้มไหมยังที่แต่งตัวนั่งคอยหมอคอยอสมนี่คุ้มไหม
ก็คุ้มเลยคุ้มเลย
คุมเลยใช่ไหม
อืม
ทำขนาดเรารับได้
ไม่กรอบที่ที่จริงใส่เครื่องแว่นคอกแว่นไร โบโลไทยเลยไม่ได้ใส่ที่
โบโลไทยก็ไม่ได้ใส่ทีเห็นไหม
อ่าไทยโบโลไทยก็ไม่ได้ที่ นึกว่าไม่นึกว่านึกพระมาแน่ก็ใช้เลยแต่เสื้อก็ใช้เสื้อกาบอยนู่นเลยแค่ยาวนู่น
เที่ยวหน้าเที่ยวหน้า
ทีนี้เรารับได้หรือไม่เรารับได้หรือไม่
ฮะ
รับได้หรือยัง
รับเลยเด้อ
เออได้หรือไม่
ครับ ผมมาไปแล้วนั่น บ้านหน้าตรงหน้าผมมาที่ไปไปไม่ได้แล้วแต่เด็กไปตกเจ้า ไปตกเจ้าแต่เด็กที่ไป ไปสวัสดีโบตัดอยากนั่นเลยเจ้าเจ้าหรือว่ารุงรู้จักเม็ดเจ้านั้นนะ
แกขี่ไปทุ่งนา
ใช่แกขี่มาทางนั้น หน้าบ้าน
โอเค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 
โอเคนะ
ครับ
ไปแล้ว
ครับขอบคุณมากมากๆครับขอบคุณมากมากๆที่มาเยี่ยม
เดี๋ยวลำบากทอดกางเกงเหล่านั่น
ครับครับขอบคุณมากเออการจึงกลับล็อกกลับล็อกประตูด้วย
เขาก็เปิดโรงเรียน
เนาะ
เปิดโรงเรียนที่นี่ที่ตรงนี้
อ๋อ
พาลูกไปเที่ยวเลยติด
เออเออไม่เป็น
นะ โอเคพาพาแกไปเที่ยว มาเมื่อเช้าแกได้ออกไปขาย
โอเค
จอดเปิดครับจอด
ลุงนิดลืมกระเป๋าค่ะ
ไม่ตัวเองพาไปตอนเช้านะ
ขี้ขาดนี่ก็เที่ยวเดินล่ะ
ไม่เป็นไรไว้นี่ก็ได้